สองสองศูนย์สองเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้ปีที่แล้วนี่ไม่ไม่ธรรมดานะที่จริงเมื่อกี้ของใครนะ
ปีที่แล้วน่าจะมาเรียน
ของคุณ กระบูลกับคุณก้อยใช่ไหมอันนี้มาก่อนกำหนดอันนี้
พี่กระบวน อันนี้มามาช้า
ตกรถไฟ ขบวนสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้
มาช้า
เกือบเขาไม่รู้ใครมาดันเนี่ยรอบแล้วมาเรียนรหัสชีวิตไม่ทัน
มัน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 หมายความว่าไงนะอาจารย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
เรียนจัดจากกระดูกสุดท้ายก็ต้องอะไรนะยังไงคือว่ารถขบวนสุดท้ายต้องรีบเกาะขึ้นละอย่างเงี้ย
หนึ่งก็ ได้เวลาเรียนต้องมา
สองศูนย์สองนี่มาหลังเวลาเออเขาว่าอะไรนะที่แรกมาเรียนจากกระดูกไปเอาคนนั้นดูให้คนนี้ดูให้เอ๊ะเป็นยังไงรหัสชีวิต
อ๋อเรียน รอบที่
อ่าอัน
สุดท้ายอ้าว
แล้วเรียนจะรอบ
นี้ก็เหมือนกัน
ขอมาดูเลยเออ
ที่แล้วเรียนจะจัดกระดูกใช่ไหม
สี่
อ่าถ้าใครที่
อ๋อรหัสไม่เรียน
ที่ตกสองศูนย์สองนี่ว่ามาเลทละมาเลทไปอันนี้ปีหนึ่งละที่จริงมันต้องมาตั้งแต่
เขาอยากมาซ้ำให้ฉันเขาอยากมา
นั่นน่ะคอร์สมิถุนาคอร์สธันวาเออคอร์ส พฤษภาปีที่แล้วละเออแต่พอดีปีแล้วเนี่ยอาตมารู้สึกไม่อยู่ไม่สอน
ไม่อยู่อาจารย์มาไหว้ครูเดือน
ตั้งแต่มีนา มีนาจนถึงกรกฎาไม่อยู่เลยเออนะ
กรกฎา
แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอาจารย์
เลยก็อด ฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใช่ไหม
อืม
ของเรามีเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้โอเค อ่ะ
มีก็ดีแล้ว
สองศูนย์สองนี่หลังจากปีที่เหนื่อยมากแล้วนะจากปีหนึ่งแปดเก้าใช่ไหมหนึ่งแปดเก้าเครียดใช่ไหมประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โห เปิดทางเลยฟ้าเปิดแล้วที่ว่าฟ้าเปิดทางให้เราโอ้ทำอะไรแบบว่าไม่กลัวฟ้ากลัวดินคุณบาอาจารย์แนะนำมาให้ลุยเต็มที่เลยบุกเต็มที่เลยสู้เต็มที่แต่ปีนี้ป๊อปเนี่ยเพราะว่ามันลุยมันเยอะละปีที่แล้วปีนี้มันเลยขอพักก่อนนะไม่เอาละอะไรก็มรดกตกทอดเนี่ยอะไรนะไม่มีที่โอนก็เดี๋ยวอาตมาบัญชีให้โอนมาที่อาตมากันเลยว่าอยากจะโอนไปให้คนอื่นแล้วไม่อยากจะทำอะไรละอยากจะอยู่เฉยๆอยากอยู่สงบสงบละเนี่ยบางถ้าบ้านภาษาถ้าใครตกไปแบบ
หลีกเลี่ยงภาษีป่ะ นี่ซื้อมาแกะ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดสามเลยยี่สิบเนี่ยนะบั้นปลายชีวิตเนี่ย
โอ้โหร้องอย่างนี้
จะอยู่แบบสงบอยู่แบบสันโดษอยู่แบบพอเพียงละไม่อยากจะเอาอะไรละอยู่แบบอันนี้แหละ
วรุณ มันเดินไปมันก็ร้องไป
เป็นไหมเป็นไหม อ่าเนี่ยสองศูนย์สองปีนี้คือว่าจนถึงเดือนมิถุนาเนี่ยก็อยากจะเก็บตัวตัวเองอยู่อ่าไม่ค่อยออกมาเลยไหมตั้งแต่ปีแล้วจนถึงเนี่ยนะ
ร้องจนเสียงแหบ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยไปสันสรรไปช้อปปิ้งไปโน่นไปนี่อ่าจะอยู่แต่ค้นคว้าศึกษาอะไรอะไร
อ๋อใช่ใช่
เป็นนางในวัง
เนี่ย
ก็
ค่ะ
ก็ทำงานแล้วก็กลับบ้านอะไรประมาณ
เออเนี่ยทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้านไม่ไปเตลิดเติดเติงไปเที่ยวเมย่าไปเที่ยวเอ่อเฟิร์สเบอร์ไปเที่ยวแอร์พอร์ตไม่เอาอ่า
ไม่ไปช้อปปิ้งเลย
ฮะไม่ไปไหนแล้วเนี่ยสองศูนย์สองโอเคสองศูนย์สองถ้าเราเจอใครนี่คือว่า
ประมาณนั้น อ๋อมันหิวข้าวเลย
เบื่อ เป็นโรคเบื่อบางอันบางครั้งนะคนที่ถ้าเรามีลูกสาวลูกชายลูกอะไรที่เรียนเรียนไปไม่อยากจะไปโรงเรียนเลยเก็บตัวแต่อยู่ในห้องอันเนี้ยระวังนะครับว่าอาจจะเป็นโรคอะไรนะซึมเศร้าได้
ปัญญาเป็นเปล่า
โรคซึมเศร้าได้โรคซึมเศร้าโรคเก็บตัวเองอยู่ในห้องไม่ออกไปไหนไม่เจอคนไม่พบ้คนอะไรนะ
โอ
โอเคต่อไปเรามาดูเอ่อถ้าเป็นความคิดสองศูนย์สอง
สองหนึ่งสี่ต้องขายของออนไลน์นะจ๊ะเธอ
ก็เหมือนกันคิดอยากจะหยุดไม่อยากจะทำอะไรสามหนึ่งสี่เห็นไหมแค่
อื ม
สามหนึ่งสี่กับหนึ่งสามสี่มันต่างกันไหมเนี่ย ต่างกันไหม
ต่าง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 
ฮะ ต่างเหมือนกัน
ต่าง
อ่าอันหนึ่งหนึ่งอยู่ข้างหน้าอันหนึ่งสามอยู่ข้างหน้า
หนึ่งคือตัวเองเนี่ยเหรอ อืม
สามอยู่ข้างหน้านี่แสดงว่าเดือนเนี้ยเราเจอใครอ่ะบางทีเราก็ต้องทักก่อนทายก่อน say hello ก่อนแต่หนึ่งสามสี่ก็หนึ่งนี่ก็เราต้อง active เหมือนกันนะอ่าเราต้องเอาตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองเป็นหลักที่สองอ่าสามเนี่ยเอาคนอื่นฟังเสียงคนอื่นก่อนอ่าไม่แน่เสียงสามคนเขาว่าไงอ่าอันนี้ทุกคนต้องถ้าหนึ่งสามสี่แบบเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นหนึ่งสามสี่ทุกคนฟังฉันนะอ่าเนี่ยหนึ่งมันนำหน้าใช่
ทุกคนต้องฟังเรา
ทุกคนฟังฉันอ่าแต่อันนี้ฉันฟังพวกคุณก็แล้วกันคุณว่ายังไงเขาเอาอย่างนั้นอ่าอ่าเนี่ยครอบครัวอ่าพ่อแม่ว่ายังไงสามีว่าไงลูกว่าไงฟังเขาไปไม่เป็นหนึ่งเท่าไหร่อ่าไม่อันนี้อ่า
อ๋อ อืม
<coughs> โอเค ต่อไปสามสี่เจ็ดอ้าวเมื่อกี้ก็สองห้าเจ็ดใช่ไหมถ้าตกเลขเจ็ดเนี่ยเหมือนกันเกี่ยวกับการศึกษาการหาความรู้แสวงหาความ สาม <coughs> การพูดการสื่อสารสี่อ่าร่างกายเหมือนกันภาษานี่มีกี่ภาษาเนี่ยภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาโอ้ภาษานี่มีร้อยกว่าภาษาสองร้อยสามภาษาแต่มาสรุปแล้วภาษาเนี่ย
สามร้อยเจ็ดสิบห้าภาษา
อ่าภาษาหลักๆเนี่ยเห็นไหมคนใบ้ใช้ภาษาอะไร
มือ
ภาษามือภาษามือในภาษากายที่จริงภาษากายเนี่ยบางที ไม่ต้องพูดก็ได้รู้เรื่องกันหมดเลย บางทีเกาหัวนี่แสดงว่าคันหัวละคิดไม่ออกละคิวซังละอ๋อนี่อ๋อเกาปุ๊บทำไมเขาว่าเขามีการวิจัยนะเขาค้นคว้าว่าทำไมคนเวลาคิดอะไรไม่ออกเกาเกาปุ๊บ
คิดออกเลย
อ๋อจำได้ละของอยู่ตรงนั้นเออทำไมเพราะจุดแถวนี้มันเป็นจุดถ้าฝังเข็มมันเป็นจุดที่อัลไซเมอร์จุดที่หลงที่ลืมพอมาเกาเกาเกาปุ๊บเอ้ย
เคาะหัวเรา
มันโดนจุดอะไรอ๋อนึกได้ละอ่าของวันนั้นเอาวางตรงนี้ถ้าไม่เกาหัวก็จำไม่ได้นะสังเกตเวลาคนมาทักนะเฮ้ยคุณจำได้เอ๊ะคนนี้คนไหนมาเจอที่ไหนมาเกาโอ้เจอกันที่โน่นที่นี่อ่าเห็นไหมมันเป็นธรรมชาติของภาษามือนะสังเกตไหมบางทีเห็นไหมบางทีเรายกมือแบบว่าช้างเหมือนกันถ้างวงหดเข้าไปนี่ถ้าโอ้ช้างนี่อดข้าวกินแต่ถ้าช้างชูช้างชูมาเออดีอะไรนะคนเหมือนกันสังเกตไหมเวลาเราทำอะไรปุ๊บเนี่ยสังเกตไหมอ่านักมวยเนี่ยนักมวยเนี่ยต่อยทั้งสามยกห้ายกนะ มันแค่ สามสี่วินาทีสุดท้ายเนี่ยรออยู่เนี่ย ใครจะจับมือกูยกจับยกโอ้โหโอ้โหพอยกมือขึ้นมาโอ้ชัยชนะเลยได้เข็มขัดเลยได้รางวัลเลยนะอ่าตัวตัวที่ว่าอ่ายกมือขึ้นเนี่ยคือรับพลังนะคือชัยชนะนะอ่าคือถ้าแขนตกแขนหดอกตกคอตกนี่แสดงว่าหมดเลยหมดเลยตายอยากเลย อ่ามีรถใครมาเอ่ย
ศูนย์หกสองเก้าสี่เก้าหกสามเก้า
โอเคต่อไป เลขเจ็ดนี่ก็เรียนเลขหกอ่าสามสามหกเห็นไหม
หกสาม
อ่าสามสามหกนี่ก็คือว่าวันนี้เห็นไหม
รักษาเหรอหมอพยาบาล
ศาสตร์อันนี้เขาเรียกว่าการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยนะอ่าการสื่อสารอ่าสื่อสารกับใครสื่อสารกับตัวเองสื่อสารกับครอบครัวสื่อสารกับญาติมิตรอะไรนะอ่าเลขหกก็เหมือนกันศาสตร์นี้เหมือนกับศาสตร์หมอจิตวิทยาเนี่ยเลขหกเนี่ยไหมต่อไปเรามาเรียนเนี่ยเราต้องพูดเยอะๆต้องพูดแล้วแล้วก็พูดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราพูดไม่เป็นนะโอ้เราเจอลบๆเราก็จะพูดลบไปเยอะลบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นทุกคำเลย แต่ที่จริงศาสตร์รหัสชีวิตเนี่ย
วันนี้ต้องพูดนะคะวันนี้
พยายาม
เราจะขุดให้เธอพูด
พยายามอะไรนะ พูดด้านบวกสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ด้านลบเนี่ยพูดให้น้อยหน่อยสักสิบเปอร์เซ็นต์พอละเพราะมันก็แม่นเหมือนกันนะอ่าทำไมมันถ้าคนเราพูดลบไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเขาจะจำคำลบเราเนี่ยเขาก็ว่าโอ้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ามันทำไมซวยทุกทีเลยเพราะเราพูดลบไปให้เขาสังเกตหมอดูเนี่ยบางทีเนี่ยเดาเรื่องลบๆหรือว่าอะไรที่อดีตที่ผ่านไปแม่นทุกอย่างเลยอ่าแต่เนี่ยคนก็จะจำไปนะมันก็พอจำไปปั๊บมันก็จะเป็นลบต่อไป
แต่เรื่องปัจจุบันไม่แน่น
ที่จริงถ้าเราเป็นนักถอดรหัสนักชีวิตเนี่ยพยายามพูดบวกๆเยอะหน่อยพอบวกบวกเขาจำความบวกแล้วปุ๊บเขาเลยโอ้ทีแรกเขาไม่มีกำลังใจไม่มีอะไรปุ๊บเนี่ยพอมาฟังเราปุ๊บเขามีกำลังใจฮึดสู้ลุกขึ้นมาใหม่เลยไปโอ้โหชนะเลยเหมือนกับนักมวยมันโดนต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับล้มต่อยตุ๊บตับตับล้มล้มไปสองครั้งสามครั้งแต่มันตั้งจิตไว้มึงเอากูล้มสามทีนะกูจะเอามึงล้มทีเดียวขอสักหมัดเดียวหนักๆนะมันก็อึดใจสักคำสักหมัดเดียวใส่ตุ้มไอ้นั้น
เหมือนกันกับงาน ตรงนี้ ตกเลขนี้เหรอ
ล้มไปสามรอบมันต่อยไปหมัดเดียวไอ้นั้นล้มไปลุกไม่ขึ้นเลยเห็นไหมมีบ่อยมากที่อาตมาชอบเหมือนกันดูมวยนี่บางทีโดยโดยโดยเฉพาะตอนน็อกนี่นะไอ้ที่โดนน็อกไปสามสี่รอบมันลุกขึ้นมาสู้ได้อะโดยเฉพาะไอ้ไอ้อะไรไอ้กวนอูเนี่ยเห็นไหมโอ้โหโดนเตะไปเตะมาตัวโอ้โหแบบมันโอ้โหจะลุกขึ้นมาได้เนี่ยสุดท้ายมันขอหมัดเดียวพอละหมัดไปปุ๊บไอ้นั่นนอนเอ่อขึ้นหนึ่งเลยแบบว่าหามลงลงอันนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อนั่นมันชื่อกวนอูนักมวย
ลงลง
ลงลงลงเลยนะ
ลง
ลงลงเลยใช่ไหมโอ้ไม่ถึงกับลงลงอ่ะ
มันมันฟังอยู่เว้ย
ไปหยอดน้ำเกลือเลยหมดเลย
มันนั่งเขียนอยู่ก็ฟังเว้ย
ก็ อ่า
อุ้ยเรื่องกีฬานี่ได้เลยค่ะหู
เมื่อกี้เลขอะไรเลขหกนะสามสามหก
เอาเหรอไม่เป็นไร
หูผึ่ง
โอเค
เขาเรียก
สามสองห้าวันนี้เห็นไหม
ต้องหูหูฟังแต่
เดินทางเดินทางจากบ้านมานี่มาเรียนออกบ้านเห็นไหม
ดูเขียนอย่างอื่น
ศิลปินเดี่ยวเงี้ย
ถ้าใครตกเลขห้าตกปีตกเดือนตกวันก็เดินทางตลอดเลยไปโน่นไปนี่เห็นไหมแต่ความคิดเนี่ยบางทีการทำไม่อยากจะไปเลยปีนี้ไม่อยากจะออกไปไหนแต่
เลขห้า ปีนี้ฉันเดินทางอีกแล้วทั้งปี
มาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ดีนะออกไปเรียนดูดูก่อน
เดินมานี่นะเดือนหน้าก็มาอีกไม่รู้
เดือนหน้ามาอีกได้
เลขห้าเดินทาง
ต้องกลับบ้านก่อนนะคะที่บ้านจะไล่ออกแล้ว
วันไหน เดินทางไปกลับไปกลับไปกลับ โอเค
อยู่นู่นเลยไป
ถ้าตกปีก็เดินทางบ่อยว่าไปต่างประเทศเดินทางทั้งปี
ไปอยู่นู่นก็เดินทางไม่ได้แล้วใช่
ก็
ตกเดือนก็
ไหม
ก็วันนั้นดูนั่นเขายังบอกว่า
เดินทางทั้งเดือนตกวันก็อันเนี้ยไปไปมามา
ต้องมาเชียงใหม่หรือชลบุรีบอกเออเชียงใหม่คงได้ไปอ่ะแต่ชลบุรีนี่
โอเค ฮะ อ๋อสองสามห้าอ่ามันกลับกันใช่ไหม
ตัวเราก่อนก่อนผู้อื่นเนาะ
อ่ะ อ่าเลขอ่าสามเนี่ยไหม
อือฮึ
สมมติว่าอาตมาเจอเจออาตมาตกสามสองห้าอาตมาเจอปัญญาอาตมากระทักปัญญาเฮ้ยปัญญากินข้าวยังปัญญาสบายดีไหมให้เราอาตมาจะเป็นคนที่ต้องพูดก่อน
ใช่ ความคิด
แต่ถ้า ปีนี้อาตมาตกสองสามห้า ปัญญาไม่มาทักอาตมาอาตมาก็เฉย อาตมาไม่สนใจแกมาทักอาตมาอาตมาถึงพูดนะเพราะว่าต้องต้องให้คนอื่นอะไรนะอ่า
อ๋อ คนอื่นมาทักก่อน
ใสก่อนอันนี้ทักก่อนเพราะว่าคนนี้ขับรถเบนซ์มาอาตมารีบไปต้อนรับเปิดประตูให้ให้สวัสดีครับอะไรอ่าแต่คนนี้อ่าถ้าเป็นสองห้าสองสามห้าเนี่ย มันปั่นจักรยานรถเข็นมาไม่สนใจแล้วเอออ่าคือว่ามันมันก็ต้องดูคนอ่าดู
หนึ่งสองสาม
เลือกปฏิบัติ
คนพูด อ่าเลือกปฏิบัติอ่าเลือกปฏิบัติอ่าทำนองนี้แหละอ่า โอเคอ่ะตอนนี้กี่โมงละ สิบเอ็ดโมงกี่นาที
ประมาณ
ยี่สิบห้านาทีอ่าเดี๋ยวเราเอาดูวันดูปีดูเดือนนี่อีกสักเคสไหมมีเลขอะไรที่ยังไม่ออกเมื่อกี้ไหมนะเลขหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม ฮะ
อ๋อใช่หนึ่งเก้า
ฮะ เลขอะไรเอามาไม่ได้
ไปหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
มามาเขียนมาเขียนตัวข้างหลังก็พอแล้วโอเคใครจะมาคอยสักเคสหนึ่งเดี๋ยวให้โปรตุ้ยสรุปอีกทีหนึ่ง
สองหกแปดไหมอะ สองหกแปด
ไปหนูไปไปดิ
มาเลย
นี่ไงปะแม่ไม่เอาหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เลขแปลกๆไหมเดี๋ยวดูสิ
ไม่แปลกค่ะไม่แปลก
ถ้าถ้าเลขเหมือนกันไม่ต้องสองสองศูนย์สองไปละสามสองห้าไปละสองเจ็ดเก้า
สิบเอ็ดสอง
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ไงไม่งั้นน้องยี่สิบเก้าสิบเอ็ดเนี่ย
หนึ่งเจ็ดแปดสามศูนย์สาม สามศูนย์สาม
ไปเลยของน้องอ่ะ
สองเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งไหน อันนี้อ่ะ
อันนี้อันนี้ยี่สิบเก้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสองค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองอาจารย์
อาจารย์สิบเอ็ดสอง
ฮะ
สิบเอ็ดสอง
ทำไมมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยี่สิบเก้าสิบเอ็ดสองไหมอาจารย์
เลข
อันนี้เลขเจ็ดไปแล้วนี่
เลขบรรพบุรุษ
ไม่ใช่เลขหนูนะ
สามพูดเยอะ
บรรพบุรุษไม่ได้
เลขเจ็ดไปแล้วเอาของคุณคุณแววคุณแววนะนั่นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ
อยู่ในหนังสือค่ะต้องอ่านหนังสือ เรียนแต่ละวันแล้วต้องกลับไปอ่านค่ะ
อันนี้ได้อะไร สองศูนย์สองเออ สามศูนย์สามสอง
ของของพี่เขามีอะไรบ้างอะ
เจ็ดเก้านี่นะของคุณแววคุณแวว เลขหนึ่งเก้าอันนี้มันเลขสองศูนย์สองใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ปีนี้เราวันเกิดเรายังไม่ถึงแต่พอวันเกิดเลยวันถึงแล้วเธอก็
คุณแววคุณแวว คุณแววส่งมา
มามาพี่มา
ดูได้เลยเนี่ยเดือนหกก็คือเธอก็รอไม่ดูนาเธอก็ดู
อืม
ต้องพูดเพราะๆด้วยนะ
ได้
ยายด้วยจ้ะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวหลังวันไหว้ครูก็มาดูอีกทีนึง
อืม ไม่ใช่อ๋ออันนี้ก็มีเลขเจ็ด อ๋อนี่นี่พอดีเลยเราเราไม่ต้องบวกนะเราแค่ตัวหลังสุดแล้วนะ
ไม่เอาละขอไม่เอาละ
อ่า
ฟังฟังฟังปัญญา
อ่า อันนี้เหมือนกับของคนเมื่อกี้เลยอ่าอันนี้อาตมาชอบเลขนี้อ่า
โอ้ โห ใครตกสามเจ็ดหนึ่งศูนย์
แล้วก็สองหกแปด แล้วก็สี่สองหก
โอ้ยตรงกันเลย
อันนี้ อันนี้ทำไมมันได้เยอะน่าจะไม่ถึงสี่สองหกนะนี่บวกผิดไปแล้วเนี่ยอ่ายี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้ไร
ใครสองหกไปไหนวะ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามสิบหนึ่งสามสิบเอ็ดใช่ไหม
สาม
สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดสามเอ็ดบวกสอง
สามสิบสี่
สามสาม
สามสิบสาม
สามสิบสามเอออันนี้บวกผิดไปหน่อย ต้องบวกเป็นเลขสองก่อนสิหลายรอบจังเลยแต่อันนี้อันนี้บวกผิดไหม
ตกเลขเลย
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกบวกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่
นับนิ้วได้อนุญาตให้นับนิ้ว
เห็นค่าใช้จ่ายมาเลยบวกผิดเลย
ยี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกบวกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบหกบวกสิบเอ็ดสามเจ็ด
ยี่สิบหกบวกสิบเอ็ดก็เป็น
สามสามอ่าตรงนั้นถูกละ
สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะ
อันนี้อันนี้ผิดข้อหนึ่งอ่าสี่สิบสองนี่เป็นสามสามหกเอาไป
เห็นหนึ่งหนึ่งเป็นบวก
แต่มาว่าเอ๊ะทำไมมันเลขมันเยอะอ่ะนะ
เอาแล้วสามสามหกเขาเหมือนกันเลยทั้งคิดทั้งทำออกก็ได้เหรอ
ใช่ใช่การทำคิดเหมือนกันอ่าไม่เป็นไรแต่อันนี้ไม่เป็นไรโอเคสองห้าเจ็ดนี่เห็นไหมโอ้โห
ออกก็ได้เหมือนกันเหรอ
คุณแววนะ
ไม่ใช่บวก
โอ้ได้ยินอะไรนะหมอหนึ่งว่าโอ้โหอาจารย์ หมออะไรแม่หมอตรงนั้นนะโอ้โหตอกเส้นนะอาจารย์ตรงนี้สอนจากกระดูกนะอาจารย์นี่โอ้โหเนี่ยกลับมาปีเนี่ยมาเรียนเลยว่าอะไรนะบางทีเนี่ยเขาว่า
คือตรงเนี้ยต้องบวกกันก่อน
มาแสวงหาความรู้เลขเจ็ดเนี่ยเดินทางมาเรียนไปกี่อาจารย์แล้วเนี่ยตั้งแต่กลับมาเนี่ย
อ๋อของพี่แววเหรอ
นับไม่ได้เลยใช่ไหมเยอะมากเนี่ยเพราะว่ามันหาวิชาเรียนรู้อะไรเป็นเรียนแล้วก็เรียนไม่ใช่ว่าเรียนนะนี่นะเรียนแบบเอาจริงเอาจังด้วยนะยอมทุ่มเทยอมอะไรด้วยใช่ไหมและอีกอันหนึ่งอันนี้การเรียนรู้นะความคิดเนี่ยจะจะไปเรียนไปศึกษาอะไรที่หายสงสงสัยอะไรเนี่ยไปหาความรู้ไปอันนี้ตลอดเลยต่อไปเรามาดูเนี่ยจุดสำคัญเห็นไหม ใครตกปีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งบ้างยกมือสิ
ปีที่แล้วอะตก
อ่ารวมแล้วเลขสิบหรือว่าเลขหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมีไหม
ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วตก
มีแค่คนเดียวเหรอ น่าจะเยอะกว่านั้นนะในเนี้ย
ตกปีที่แล้วค่ะปีนี้ไม่ตกค่ะ
ปีเธอแล้วไม่ตกนะ
สองห้าเจ็ดหนูอยู่ฝั่ง
โอเค
ตกปีที่แล้วอ่ะตกก่อน
อ่าเมื่อกี้หนึ่งแปดเก้านี่มาก่อนกำหนดอ่าสองศูนย์สองมาเลทตกขบวนหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่คือว่า
พอด
มาตรงเวลาเลย
ี
เออมาตรงเวลามาตำหนักเลยตำหนักจะมาสถาบันถนอมรหัสชีวิตหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าเห็นไหมหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งคือว่าอันนี้มาตรงเวลาเลยคือว่าถูกเลือกมาแล้ว
ปีที่แล้วค่ะมาตรงค่ะ
ครูบาอาจารย์จะมาทำภาวนาเอ้ยขอให้คนอะไรนะมานะรวยๆหน่อยมีมาจากต่างประเทศเนี่ยมาจริงๆด้วยนะดึงมาแล้วหมอ คนที่มาที่นี่นะแล้วอีกอันหนึ่งเวลาเราไปถอดรหัสชีวิตอ่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรที่เขาบอกคือตรงเวลา
มาแบบว่า
ไปถอดรหัสชีวิตปุ๊บเนี่ยเขาจะเจอคนที่มีปีนี้ตกหนึ่งเก้า
มาได้เหมาะสมตรงเวลาพอดี
สองศูนย์สองคือมาช้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งมาหาเราเยอะเลย
มาช้าไปค่ะ
ทำไมมาหาเราเยอะเพราะว่า
ถ้าสิบแปดทับเก้าก็คือ
ปีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นปีที่ว่าปีปีกูรูนะ
มาเร็วเกินไป
ปีกูรูครูบาอาจารย์
ถ้าหนึ่งเก้านี่คือมาพอดีมาแบบมาตรงตรงนี้พอดี
เปิดทางให้ละ ปกติจะไปเรียนโน่นเรียนนี่ไม่ได้ไปสักทีอาจารย์ไม่เปิดคือว่า
ต้องดูเดือนดูวันดูปีด้วยค่ะ
เราไปครอบครูไปรับครูมาเยอะครูไม่เปิดแต่ปีเนี้ยตั้งแต่เดือน มิถุนาปีแล้วจนถึงมิถุนาปีเนี้ยโอ้โห
อุตส่าห์บอกให้ช่างตัดผมมามาไหม
แบบว่าอันนี้แบบว่าไปเรียนอะไรมาเยอะมากเลยไปศึกษาอะไรเยอะมากนะเป็นเป็นเริ่มต้นอะไร
บอกเมื่อวานเห็นมาวันนี้ไม่มา
วันนั้นน่ะมาตรงเวลา
ว่าโหเป็นว่าฟ้าเปิดแล้วครูเปิดแล้วอ่าไปเรียนแล้วก็แป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วพอสอนอย่างนี้เขาดูอย่างนี้แป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วรู้สึกไหม เหมือนกับมีครูบาอาจารย์อะไรมันคือว่ามาช่วยสนับสนุนให้เราอะไรต่างๆอ่าแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นปีเริ่มต้นครึ่งชีวิตใหม่ละอ่านะเริ่มต้นหนึ่งแปดเก้านี่มันจบไปละปัญหาเครียดๆนะอย่างกับของใครที่เมื่อกี้ที่หนึ่งเจ็ดแปดนะ
ไม่มีมั้ง
อันนี้ก็เตรียมตัวนะถ้าผ่านอ่าหนึ่งเจ็ดแปดไปมันก็จะเป็นหนึ่งแปดเก้าละมันก็จะอ่าปีปีที่จะถึงเนี่ยเราต้องเตรียมความเครียดละเตรียมเผชิญหน้ากับมันละอ่าแต่ถ้าเป็น
ปีหน้าเครียดแล้วหลังวันเกิด
หนึ่งแปดเก้ากำลังอ่าใกล้จะจบละใกล้จะสิ้นสุดละหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นี่เริ่มใหม่ละทุกอย่างชีวิตเนี่ยอ่าถ้าเป็นไพ่นี่คือว่าจบละเกมละล้างไพ่ใหม่ละเริ่มเล่นใหม่ละอ่าตั้งวงใหม่ละอะไรประมาณอ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มใหม่ยิ่งเรื่อง
แล้วมีวิธีเลี่ยงไหมอะ
ก็
เป็นการกระทำเนี่ยโอ้โหยิ่งแรงเลยอ่าอันเนี้ยไม่กลัวฟ้ากลัวดินกลัวอะไรเลยลุยคนเดียวตลอดไปคนเดียวตลอดอะไรประมาณนี้
ธรรมดาไง เอา ไม่ใช่มันมีหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยหนึ่งเก้าก็เขาบวกมาไง
อ่ามันเป็นอันนี้ถ้าเป็นด้านความคิดนี่ความคิดเปลี่ยนแปลง
เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวก
การกระทำนี่การกระทำเปลี่ยนแปลง
ถ้าอยู่อยู่หลักสองอยู่ต้องทอนให้ลงเหลือหลักเดียวอ่ะ
หน้ามือเป็นหลังตีนหน้าตีนเป็นหลังมือแล้วนะเปลี่ยนแปลงแบบว่าคนคนต่อไปคนเจอเราอ้าว อันนี้มันทำได้ยังไงเนี่ยเมื่อก่อนรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยอย่างกับลูกน้องเราเคยสัมผัสนะถ้าไม่มีฉันคุณอยู่ไม่ได้หรอกคุณก็ปิดร้านนะเนี่ยบางทีมันหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูฉันจะทำให้ใหญ่กว่าเลยโอ้พอดูลูกน้องมาเห็นละโอ้โหดูเจ้านายฉันดิโอ้นึกว่ามันอยู่ไม่ได้ตอนนี้มันเก่งกว่านี่แหละคือว่ามันมีแรงยกกำลังสองว่าแรงกูรูแรง
อาจารย์จะเอาเก็บสี่คืนนั่นน่ะบวกเล
แรงอันนี้ ให้เยอะ อ่ะต่อไปหนึ่งนี่ก็พึ่งตัวเองสองหกแปดก็วางแผนให้ดีๆเดือนนี้เห็นไหมอ่าเดือนนี้มีโอกาส
ส่งกันเลย
อ่ามีโอกาสเงินเงินทองทองโอกาสได้ปัญญาสติปัญญาสามสามหกก็เห็นไหมเนี่ย
สัญญาไปด้วย
เดือนนี้ทั้งเดือนนะตั้งแต่มาไปมาต้นเดือนเนี่ยเห็นอะไรนะคุณแววเนี่ยเดี๋ยวมาเรียนนวดเดี๋ยวไปเรียนโน่นนี่ไปเรียนทั้งเดือนเลยอ่าแล้วจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่ไม่จะกลับ
เดือนหน้ายี่สิบ
เดือนหน้ายี่สิบนะแล้วมีแผนเสร็จจากเรียนนี่แล้วไปเรียนไหนอีกอะ
มาอีกรอบนึง เดือนหน้ามาอีกรอบนึง
ไม่เอ่อปลายเดือนก็จะมาย้ำกับพี่วงเงิน
เอออย่ามาย้ำแบบนี้เงินเอาให้ได้ใช่ไหมเออโหเนี่ยไปไปเรียนหลายที่แล้วนะไม่ใช่ว่าแค่มาที่นี่นะเออ
ต้องเอาให้ได้
โอเคไหมเนี่ยคือว่าถูกแล้วเดือนนี้อะไรเอาปัญญาหาความรู้อะไรเนี่ยนะเกี่ยวกับการบำบัดรักษาแล้วลุยเลยครูเปิดละตอนนี้ไม่ต้องกลัวครูเขาไม่ไม่เลยนะ ไม่ปิดละไม่บังละเปิดเปิดทางให้ละไปเรียนอะไรก็เรียนเลยเอาให้แบบให้จริงๆจังๆเอาแบบว่าอันนี้เลย
รอบหน้าจะ ไปหักคอให้ได้
เลขสอง
ไม่หักคอให้ได้ได้นะ
สองสี่ห้าแปด
โอเคอ่ะเดี๋ยวรอบกันเดี๋ยวให้โปรตุ้ยมาสรุปเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พักกินข้าวแล้ว
อาจารย์แล้วสิบเอ็ดสองล่ะ สิบเอ็ดสองล่ะอาจารย์
สิบเอ็ดสองอ่ะโอเคสิบเอ็ดสองอีกหน่อยหนึ่งนะ
ขำมีลูกค้าประจำสำเพ็ง
ก็ยี่สิบ
สิบเอ็ดสอง
คนแก่แล้วนะ
ก็ยี่สิบสอง
สิบเอ็ดสองกับหนึ่งหนึ่งสองไม่เหมือนกันนะสิบเอ็ดสองนี่เป็นการตัดสินใจนะ
อ้าว ไปที่ร้านอื่นเขาทำอย่างนี้ให้ฉันนะเอาผ้ามาพันคอตัวเองเลยนะ
ถ้าเป็นสองสองสี่อ่าเมื่อกี้ลืมบอกไปสิบเอ็ดสองนี่เป็นการ
สองสองสี่
เราก็เคยเรียนกับ
ตัดสินใจแต่ว่าที่ลังเลจะเอายังไงดีจะเอ่อ
มาแต่ว่าเป็นแบบ เป็นลูกศิษย์อาจารย์
จะไปที่อำเภอละอ่า
แต่เป็น เป็นใช้ผ้าขาวม้าแบบเก่า
จะไปยื่นละจะเอาไงดีเนี่ยอ่าสมบัติจะโอนให้เท่าไหร่หรือว่าไง
ดึง โดยไม่อ้อม เดี๋ยวนี้อาจารย์เปลี่ยนเป็นอ้อม
การการตัดสินการอะไรสักอย่างแล้วที่ลังเลอะไรเนี่ย
เดิมแบบเก่ามันก็โอเคนะแต่ถามมาว่า
ไม่งั้นก็อ่าสองสองสี่มีตกสองสองสี่มีบ้างไหม
เป็นสูงอายุ
มีการกระทำค่ะ
ปีนี้ การกระทำใช่ไหมอ่า
มันว่าการกระทำเลย
สองสองสี่นี่ก็เหมือนกันต้องเฉียบขาดเลยปีนี้ต้องฟันธงละ
อายุไม่ได้ขึ้น หลายคน
แล้ว
อ่า
เป็นวิทยากรเหมือน
สองแปด หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เก็บขาแล้วปีนี้จะไปไหนดี
สองแปดหนึ่งอัตตาหิอัตโตนานาโถปีนี้ไม่ต้องไปพึ่งใคร
จบปะ
ปีนี้
เลยอ่าพึ่งตัวเอง
วันนี้จะไปไหนดี
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งก็เหมือนกันต้อง เอาตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองเป็นหนึ่งตัวเองเป็นหลักเลยนะอ่าสองแปดนี่ยังคิดถึงคนอื่นอยู่นะบางทีอ่าหนึ่งเก้านี่ไม่คิดเลยเอาตัวเองเป็นหนึ่งเป็นหลักเป็นใหญ่เลย
อืมไม่ต้องไปคิดมาก
อ่ะเรามาดูเนี่ย
คิดแค่ตัวเองก็
อ่าโปรตุ้ยนี่จะชำนาญอีกอันหนึ่งนะ
กำลังกำลัง
<coughs> วันที่หนึ่งมีนาจะออกเลขอะไรนะ
นานใช่คิดจากอะไรหนูกำลังคิดอยู่
เอาตัวเลขของไอ้ตัวเลขนี่ขึ้นมา เลขไหน อ่าดูว่าตัวเลขนะ
เดี๋ยวกันนะหนึ่งมีนาใช่ไหมวันจีน
โอ้ยอ่านไม่ออกสักตัวเลยนะ จะมาแก่เลยนะมองไม่เห็นเนาะอ่ะของใครของใคร
เขาทำใช้ให้
เอาโยน